สวัสดีครับผมวันนี้พี่เนมมีวิธีการหา wallet ง่ายๆครับผมจะมาแนะนำนะครับผมเว็บนี้เลยครับผม Limited Zone นะครับหลังจากเข้ามาหน้าเว็บนะผมให้กดที่สมัครสมาชิกด้วย Facebook นะครับผมมาเข้าสู่ระบบแล้วให้เรากดคลิกไปที่เติมเงินนะครับผมนะเลือก wallet ซองของขวัญนะครับทุกคนหลังจากนั้นจะมีวิธีการใช้งานนะครับผมนี่ครับผมนะเราจะไปสอนกันเลยว่าทำยังไงนะครับผมอันดับแรกครับผมเข้า True Money Wallet แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับผมนะคลิกไปที่ส่งซองของขวัญนะครับผมนะมาหน้านี้นะผมให้เราระบุจำนวนเงินที่เราจะเติมนะครับผมส่วนช่องที่ 2 ก็คือ ให้เราคลิกเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับผมหลังจากนั้นให้กด 1 ไปเลยครับผมหลังจากนั้นเราก็จะได้ลิงก์มานะครับผมให้เราคัดลอกลิงก์นะครับผมนะแล้วมาวางที่หน้านี้นะครับผมโอเคเราเติมเรียบร้อยแล้ว100 บาทนะครับผมให้คลิกไปที่เกมสุ่มเครดิตนะครับผมนะโอเคเราจะเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่ามา โอเคครับผมรอบแรกเราก็ได้มา100เครดิตนะครับผมนะ มาสุ่มรอบที่ 2 กันเลยดีกว่า โอเคครับผมเราก็มาได้อีก100เครดิตนะครับผมนะมาไหนพี่เนมขอสุ่มอีกหนึ่งรอบนะผมในรอบสุดท้ายแล้วกันนะ โอ้โหทุกคน เราได้มา 1,000 เครดิตครับผมมาพี่เนมก็จะไปแลกกันนะครับผมนะ วิธีการแลกให้เรากดไปที่ถอนเครดิตนะครับทุกคนโอเคแล้วก็คลิกไปที่ True Wallet ละกัน จากนั้นนะผมให้ใส่ชื่อ wallet นะผมส่วนอันที่ 2 คือใส่เบอร์ wallet ของตัวเองนะครับผมส่วนอันที่ 3 ก็คือระบุจำนวนเงินนะครับผมนะไปคลิกโอเคถอนเงินเสร็จสิ้นแล้วเงินเข้าไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะสุ่มนะผมพี่เนมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ
5911365
ฮัลโหลเรนนี่ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
อันนี้เล่นเล่นอะไรกันหรอ
เล่นแรง
ลงแรงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ใครเชิญเรามาเหรอโรบินเหรอ
อีนั่นแหละอีหัวทองอ่ะ
ใจเย็นเอ้ยแล้วเดี๋ยวเราขอเวลาสัก2 นาทีได้ป่ะอย่าเพิ่งกด
โอเค
2 นาทีเดี๋ยวเราก็จะไปเลยโอเคไหม
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอ ยังคงพลัำเพลอยังละเมอ
อีเด กู
ว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป
อีดอก
เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้น
พี่
ไม่ไปไหน ยังอ่านมันทุกข้อความ
เอาท่าเตะบอลออกมาท่านี้
แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอ ยังคงพลัำเพลอยังละเมอ ว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้น ไม่ไปไหน อ่านมันทุกข้อความ ยกเว้นตอนจบของมัน
พี่ เดี๋ยวผู้ชายแล้วสิ่งนี้ฟังเออ พี่เขาไม่รับแดดอะ
เราทำไมเราเชิญเรามาเราก็จะไปแล้วไงเราไม่เล่น
ดีค่ะ ไปค่ะ
บ๊ายบายครับฝันดีครับ
สวัสดีค่ะ ยังไม่นอน ยังไม่ได้นอนค่ะเล่นเกมค่ะ
<laughs> โอเคไปแล้วล่ะ คุย6031765 6031765ฮัลโหลอย่าเพิ่งกดได้ไหม
อุ้ยเขินอะ
君の虜になってしまえばきっと。
ฮัลโหลครับ
เราจะบินด้วยกัน อุ้ยเหี้ย
เธอไปโดนตัวไหนมาเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล
อู้ติ
ฮัลโหล
ฮัลโหลเอ็น
ฮัลโหล
ฮัลโหล โอ้ยเนาะ
แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอ ยังคงพลัำเพลอยังละเมอ ว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป
คนดัง
เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน ยังอ่านมันทุกข้อความ
เอาท่าเตะบอลออกมาท่านี้
แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงพลัำเพลอยังละเมอ ว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้น ไม่ไปไหน อ่านมันทุกข้อความ ยกเว้นตอนจบของมัน
FC ค่ะพี่ FC
FC ใคร
FC
FC ใคร
FC พี่เลย
FC ใคร
FC พี่ไง
วางถุงกาวแล้วค่อยๆพูดนะ
KFC พี่ไง
ไว้วางถุงข้าวก่อน
วางแล้ว
ใจเย็นค่อยๆพูด
อุ๊ยกำลัง โอ้ย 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 เนาะ
ฮัลโหล
FC พี่ไง
FC ใคร
ฮะ ก็ FC Daddy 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 ไง
มันอ่านว่าหมาหมี
พี่ Daddy พี่ Daddy
อ่านว่าหมาหมี
ฮะ
มันอ่านว่าหมาหมีอ่านยังไง daddy น่ะ
หมามี มันอ่านว่า Daddy
Daddy อะไรละมันแดดเดียวเฮ้ย
Daddy
แดดเดียว
เฮ้ยกูท้องนอนช่วยกูด้วย
อะไร ไปแล้ว
ว้าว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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เชิญประตูอยู่ทางซ้ายนะคะพี่
เออ